สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปลูน่าสี่คลิปที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด นะวันนี้ลูน่าแปดแปดแปดของเราก็มาอัปเดตข่าวสารลูน่าซีตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอบคุณนะฮะทุกท่านที่หลังไมค์นะฮะเอ่อโพสต์นะฮะอวยพรวันเกิดนะก็ขอให้พรที่ท่านอวยพรผมนะฮะย้อนกลับไปหาทุกท่านพันเท่าคูณทวีนะเออพันเท่าไม่พอนะฮะยังให้คูณทวีเข้าไปด้วยนะ เออวันนี้นะฮะช่วงประมาณบ่ายสามเวลาที่สภาพยุโรปเปิดตลาดนะฮะก็มีการทุบบิตคอยน์ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวาฬระดับ สิบสอง ปีวันนี้เป็นวาฬระดับ สิบสาม ปีนะก็ตั้งใจทุบตลาดหรือเปล่าไม่รู้แต่ข้อมูลนะฮะของคุณกียองจูนะฮะก็บอกว่าตอนนี้สถาบันการเงินสอยบิตคอยน์ไปแล้วนะฮะ ห้าแสน นะฮะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บิตคอยน์นะฮะราคาลงแต่สถาบันการเงินเก็บซึ่งนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บิตคอยน์นี้ไม่รวมของ Exchange ไม่รวมของนักขุดนะเป็นของสถาบันนะฮะการเงินล้วนๆเลยนะฮะสถาบันการเงินล้วนๆสอยไป ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บิตคอยน์ราคาลงนะเออแต่ซื้อทำไมน่าสนใจนะฮะประกอบกับนะฮะดัชนีความโลภความกลัวตัดกลับมาที่เดิมแม้ราคาจะลงนะฮะ สัญญาณนี้คืออะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกประเด็นหนึ่งหลายคนก็บอกกันเนี่ยมันจะกระทิงไหมเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราดูแต่ราคาเราไม่ดูนะฮะข้อมูลพวกนี้เนี่ยเราก็จะหวั่นไหวแล้วก็เกิดอาการเขาเรียก panic sell นะฮะเพราะอย่างที่ผมเคยมักพูดอยู่เสมอว่าปัจจัยที่ทำให้กระทิงปี สองพันสิบเจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันคือการนะฮะคืนภาษีและแจกเงินโดยการทำ คิว อี วันนี้นะฮะมันก็มีหลายคนแชร์ภาพนี้นะฮะว่าในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันขึ้นนะ แปดสิบเจ็ดเอ็กซ์ นะฮะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันขึ้นไปสาม เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เอ็กซ์ นะฮะปีนี้มันควรจะขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เอ็กซ์ ไหมนะฮะขึ้นเท่าไหร่ก็ขึ้นนะฮะขอให้มันขึ้น ผมก็บอกว่าความเชื่อที่นะฮะบอกว่ามันจะต้องกระทิงเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นความเชื่อที่หลายคนบอกเอ๊ะ นะฮะมันสามารถทำซ้ำเนี่ยมาสองครั้งนะก็คือครั้งนี้กับครั้งนี้นะคือครั้งนี้สมัยรัฐบาลของทรัมป์นะฮะครั้งนี้รัฐบาลของไบเดนนะครั้งนี้รัฐบาลของทรัมป์ถ้าเกิดรอบนี้เนี่ยยังน้อยหน้ารัฐบาลไบเดนก็แปลว่าฝีมือไม่ได้เรื่องนะฮะแสดงว่าไบเดนทำดีกว่านะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์กำลังจะทำให้ตัวเองแพ้ไบเดนหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะมันก็มีภาพที่แชร์กันว่อน TikTok กันนะฮะกรณีที่มีคนอเมริกาเนี่ยโหโหนะโหนะไม่รู้โหไล่หรือโหอะไรนะเออทรัมป์นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคะแนนนิยมที่อาจจะตกลงหลังอย่างนี้นะฉะนั้นไม่ ปั้นเศรษฐกิจไม่ปั๊มไม่แจกเงินเนี่ยก็คงทำไม่ได้นะผมก็โพสต์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะฮะซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะก็ต้องการแท็กนะฮะทำโดยเฉพาะแต่จริงๆอ่ะผมเชื่อว่าทำไม่ได้อ่านหรอกแต่คนที่อ่านเนี่ยคือลูกเขากับภรรยาเขานะฮะคนที่อ่านทวิตเตอร์นี้นะฮะผมกำลังจะบอกว่าเออการทำซ้ำนะฮะมันทำมาสองครั้งแล้วเนี่ยแล้วครั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหมเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบหกมกราเนี่ยมันจะรู้กันแต่จริงๆเนี่ยวันนี้มันก็มีข่าวที่บอกว่าศาลสูงอเมริกาเนี่ยนะฮะจะตัดสินภาษีทรัมป์ ซึ่งถ้าเกิดตัดสินว่าทรัมป์แพ้เนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดอาการที่คนที่โห่เนี่ยสะใจราคาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าทรัมป์แพ้ก็ยิ่งขึ้นหรือเปล่าอันนี้มันน่าสนใจนะฮะก็ต้องดูกันไปนะเพราะว่าการเติบโตนะกระทิงปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเกิดจากการคืนภาษีเหมือนกันรอบนี้เกิดจากการที่เฟดทำ คิว อี โดยข้ออ้างก็คือโควิดนะรอบนี้ก็คือการคืนภาษีคล้ายกับรอบที่แล้วแต่ครั้งนี้เยอะกว่านะก็ต้องรอลุ้นกันหลังวันที่ยี่สิบหกมกราคมเป็นต้นไปนะฮะซึ่งข้อมูลนะฮะที่มันไม่สอดรับกันนะฮะกับราคาเนี่ยมันตลกนะฮะ คือข้อมูลการเก็บของเนี่ยก็คือเส้นสีน้ำเงินนะฮะอันนี้คือข้อมูลการเก็บของนะเส้นสีน้ำเงินซึ่งเส้นสีน้ำเงินนี้เนี่ยนะฮะไม่ใช่ Exchange ไม่ใช่นักขุดแต่เป็นกระเป๋าของสถาบันการเงินหรือผู้ดูแลสถาบันการเงินอันนี้ต้องเข้าใจนะฮะ แสดงให้เห็นว่านะเอ่อการเก็บของของตัว สถาบันการเงินเนี่ยตอนนี้มันนำกว่าราคานะฮะตอนนี้ราคามันลงใช่ไหมแต่การเก็บเนี่ยมันสวนทางคุณดูนะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันมีแต่เพิ่มขึ้นนะฮะมันเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นอ่าตั้งแต่อะไรฮะตั้งแต่คุณดูนะเออมันเริ่มเพิ่มขึ้นเนี่ยตั้งแต่ไอตัว อี ที เอฟ อ่ะนะฮะ อี ที เอฟ มันอนุมัตินะฮะอนุมัติเนี่ยวันที่สิบเนี่ยนะฮะตั้งแต่ Spot Bitcoin อี ที เอฟ อนุมัตินะฮะพออนุมัติเสร็จเนี่ยมันมีลดลงอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากนั้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมมันเพิ่มขึ้นทวีคูณมากๆเลยนะในช่วงที่ราคาลงเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะฮะสถาบันการเงินเนี่ยนะฮะเก็บของไปแล้วนะแล้วก็เก็บเพิ่มด้วยนะฮะเก็บของและเก็บเพิ่มนะเออรวมทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ ห้า ห้าแสนนะฮะเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบิตคอยน์ผมตั้งข้อสังเกตง่ายๆอย่างนี้ ถ้ามันจะตลาดหมีเขาจะเก็บทำไม ถ้ามันจะลงเขาจะเก็บทำไมให้ขาดทุนนะฮะน่าคิดนะฮะน่าคิดอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกอันหนึ่งแล้วเก็บเนี่ยนะฮะไม่ได้เก็บเฉพาะหนึ่งบิตคอยน์นะเก็บตั้งแต่หนึ่งร้อยอันนี้ไอ้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเอาเฉพาะหนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน บิตคอยน์แค่นั้นนะไม่รวมไอ้กระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบิตคอยน์ไม่นับนะฮะนับเฉพาะหนึ่งร้อยถึงคุณดูนะหนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน บิตคอยน์ต่อใบนะฮะต่อใบนะเออรวมกันเนี่ยห้าแสนนะไอ้นี่ไม่รวมหนึ่งบิตคอยน์สองบิตคอยน์สามบิตคอยน์สี่บิตคอยน์นี่ไม่รวมนะเออหรือเก้าสิบเก้าบิตคอยน์ก็ไม่นับนะนับตั้งแต่หนึ่งร้อยขึ้นไปอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่านะเออกระเป๋าสถาบันการเงินนี่โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแต่ราคาลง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 เขาอยากเก็บของหรือเปล่านะก็เลยใช้ให้พวกวาระดับสิบสองปีสิบสามปีเทขาย ขายไม่ขายแบบ โอ ที ซี นะฮะกลับมาขายอะไรในกระดานฮะโอนเข้า Binance ขายเลยฮะอันนี้ก็เหมือนจะตั้งใจกดราคาน่าดูนะอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเว็บไซต์นะฮะของคุณกิยองจูเช่นกันนะซึ่งแสดงสัญลักษณ์ให้เห็นว่านะฮะเมื่อไหร่ที่นะฮะเส้นความกลัวและความโลภเนี่ยมันตัดกันมันมักจะเป็นขาขึ้นนะเอาครั้งนะฮะปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ในช่วงโควิดนะเมื่อไหร่มันตัดกันมันขึ้นเลยนะ ครั้งนี้นะฮะตัดกันขึ้นนะฮะครั้งนี้ตัดกันขึ้นแบบสั้นๆนะแต่ก็ย่อกลับลงมานะฮะในช่วงที่มีการเอ่ออนุมัตินะไอตัว อี ที เอฟ นะมีการตัดกันแล้วขึ้นใช่ไหมฮะอ่าในช่วงก่อนเลือกตั้งมีการตัดกันแล้วขึ้นนะฮะในช่วงเมษานะที่มีการทุบภาษีทำมีการตัดกันแล้วขึ้นนะฮะรอบนี้ฮะตกต่ำมากเลยนะต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะฮะตอนนี้ตัดกันแล้วฮะ อ่าเส้นความโลภและความกลัวเริ่มตัดกันคือความโลภมันสูงกว่าความกลัวนะไอ้เส้นความกลัวนี่มันอยู่ข้างบนไอ้เส้นความโลภมันอยู่ข้างล่างนะเอ่อดูง่ายๆประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์แสดงให้เห็นว่านะฮะ มันใกล้แล้วไหมนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเอ่อข้อมูลแรงกดดันนะฮะของวาฬในการขายใน Binance เนี่ยเริ่มลดลงนะความกดดันนะคือตรงนี้เนี่ยผมบอกงี้ ไอ้ตรงที่มันร่วงปืดลงมาเนี่ยนะมันเกิดจากการโอนกระเป๋าสิบสองปีเนี่ยเข้ามาขาย เพราะอะไรราคาขึ้นแล้วออกข้าง คุณอยากจะได้ของเนี่ยนะฮะคุณก็ต้องทุบใช่ไหมฮะคุณอยากจะได้บิตคอยน์จากรายย่อยนะฮะที่ถือแบบนานๆเนี่ยไม่ขายเนี่ยคุณต้องทุบ ไอ้เส้นที่คุณเห็นเนี่ยนะเส้นสีน้ำเงินเทาๆเนี่ยมันแสดงถึงแรงกดดันของวาฬนะฮะที่ขายนะฮะมันเริ่มน้อยลง หมายความว่าความกดดันมันเริ่มน้อยลงนะตอนนี้มันเริ่มน้อยลงน้อยลงเพราะราคาเนี่ยมันเริ่มเบาบางแล้วนะฮะราคามันเลยนิ่งนะฮะราคามันนิ่ง พอมันนิ่งปั๊บเนี่ยทำไงอ่ะคนมันเริ่มไม่ท้อแล้วนะคนเริ่มมีความหวังแล้วมันต้องทำให้สิ้นความหวังนะฮะโดยการโอนมานะสิบสองปีเมื่อวานใช่ไหมฮะวันนี้สิบสามปีนะไม่รู้เก็บดองเอาไว้ตั้งแต่สมัยคุณ ซี แซด ยังไม่เปิด Exchange หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะอ่าก็ไปดูนะแล้วก็เจาะจงโอนเข้าใน Binance ซะด้วยนะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็น pattern ฮะหลายคนก็บอกเป็นการทุบเพื่อขึ้นนะฮะต้องล้าง long ล้าง short ก่อนไปอันนี้ก็แล้วแต่ฮะเป็นการวิเคราะห์ของของสาย Technical Future นะแต่ผมดูแล้วมันเป็นเรื่องการเก็บของของสถาบันนะ เพราะว่าข้อมูลคุณกียองจูนี่ค่อนข้างแน่นอยู่พอสมควรอ่ะว่ากันไปอะนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งเป็น pattern altcoin หลายคนบอกว่าไม่ได้มีหรอกบิตคอยอ่ะมีแต่เอาคอยแล้วมันจะขึ้นเมื่อไหร่นะก็ตาม pattern ของพี่หนวดนะฮะก็เป็นการย่อเพื่อขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าครั้งก่อนมันทำซ้ำมา สองสาม รอบนะรอบปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ สองพันยี่สิบหก นะเพื่อที่จะขึ้นรอบใหม่หรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันนะฮะอย่างที่บอกฮะสุดท้ายมันต้องขึ้นนะ เพราะว่าตั้งแต่นะทำรับตำแหน่งมานี่ครบปีแล้วผมจะบอกงี้ผมนั่งอ่านใน X เนี่ยนะฮะ ไม่ได้มีใครชมทรัมป์เลยนะมีแต่คนด่าผมเลยบอกว่าเราไม่ต้องไปด่าหรอกนะเพราะคนอเมริกันด่าด่ากันเต็มที่เลยนะฮะมีแต่คำด่าทั้งนั้นเลยนะผมก็เลยบอกว่าทรัมป์โดนอวยพรแล้วล่ะนะฮะฉะนั้นเนี่ย มันควรที่จะต้องทำอะไรไม่ใช่ว่าปั่นแต่ราคาทองอย่างเดียวตอนเนี้ยนะฮะแกเนี่ยปั่นทองอย่างเดียวเลยทองขึ้นนะฮะ พูดรายวันน่ะยิ่งพูดยิ่งขึ้นยิ่งพูดยิ่งขึ้นผมก็เลยไม่มั่นใจว่าสรุปเนี่ยทรัมป์เนี่ยต้องการปั้นคริปโตหรือต้องต้องการปั้นทองนะฮะเพราะตอนนี้ทองมันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นซะจนแบบทุกคนบอกโอ้โหมันขึ้นแบบขึ้นรายวันนะฮะแล้วฝีมือคนปั่นเนี่ยไม่ใครเลยนะฮะคุณทรัมป์นะฮะแร่เงินนะฮะเอ่อทองคำนะฮะตอนนี้มาทองแดงแพลตินัมนะขึ้นกันเอาขึ้นกันเอานะพวกคริปโตเนี่ยนั่งเป็นเอ่อตาปิบๆเป็นลูกเมียน้อยนะฮะเออบอกว่าจะให้นะฮะอเมริกาเป็นเมืองหลวงของคริปโตนะปั่นทองอย่างเดียวคริปโตไม่ขึ้นครบหนึ่งปีแล้วนะเออก็ดูกันไปนะฮะจะแพ้การเลือกตั้งหรือเปล่าก็ต้องวัดใจกันหลังจากนี้แหละนะฮะ อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะหลายคนก็หลายทฤษฎีนะฮะบอกว่าหกสิบวันลงแล้วขึ้นนะ ก็แล้วแต่จะตีกราฟฮะคนนี้เขาบอกว่าทุกๆครั้งเนี่ยมักจะลงหกสิบวันนะฮะตลาดหมีครั้งที่แล้วก็ลงหกสิบวันแล้วขึ้นรอบก่อนที่จะอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ ก็ลงหกสิบวันแล้วขึ้นนะฮะก่อนเลือกตั้งลงหกสิบวันแล้วขึ้นไอ้ตรงนี้ไม่น่าจะหกสิบนะน่าจะเกินนะเกือบเก้าสิบวันนะนะฮะเพราะว่ามันเหมือนเป็นเจตนานับให้มันหกสิบแต่ดูแล้วเนี่ยผมว่านับไอ้ช่วงหกสิบมันน่าจะนับตรงนี้หรือเปล่านะเออคนทำกราฟนี่ก็ว่ากันไป ส่วนรอบนี้ผมว่ามันไม่ถึงหกสิบวันหรอกนะเพราะว่าไอ้แท่งตรงนี้มันขึ้นแล้วนะฮะไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะเขาก็บอกว่าหกสิบวันอ่ะหกสิบก็หกสิบนะหกสิบก็หกสิบเพราะตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเกินนะแต่ว่าถ้าเกิดมองแล้วเนี่ยไปดูข้อมูลข้อที่หนึ่งเลยนะการเก็บของของสถาบันการเงินสวนทางกับราคาอันนี้ก็พอรับได้เพราะว่าเป็นข้อมูลที่มันย้อนแย้งนะอีกอันนึงก็คือความโลภความกลัวความความโลภมากกว่าความกลัวแล้วนะฮะอีกอันนึงแรงกดดันในการขาย Exchange เริ่มน้อยลงนะฮะอันนี้แสดงสัญญาณว่าเออมันพร้อมที่จะเออกระทิงรอบใหม่หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นนะฮะส่วนข้อมูลนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายฟิวเจอร์ก็ต้องบอกเลยว่าทุบนะฮะทำให้ฟิวเจอร์พอร์ตแตกเยอะฮะดูนะฮะโซนนี้คือโซนของพวกแทง long ฮะหลายคนบอกว่าเนี่ยยังมีเป้าหมายอีก แปดหมื่นแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะโซนนี้อีกโซนหนึ่งนะ เออถ้าคืนนี้นะฮะมันมีข่าวคำพิพากษาเปิดเผยออกมาเนี่ย มันก็อาจจะเหวี่ยงเหวี่ยงแบบเนี้ยปืดปืดนะฮะคือปืดลงปืดขึ้นนะฮะเขาเรียกตวัดลงตวัดขึ้นให้มันนะฮะก็ต้องรอลุ้นนะนะคืนนี้เออก็ต้องดูเอาอย่างที่ผมเคยพูดฮะพยายามเก็บเงินไว้สักก้อนหนึ่งเผื่อมันลงก็จะได้ซื้อนะแต่ถ้าเกิดใครหมดแม็กแล้วก็นั่งทับมืออย่างเดียววันผมฮะ นะฮะนั่งทับมือแล้วรออย่างเดียว อีกอันนึงฮะประเด็นเรื่องเหรียญกาล่านะคือมีหลายคนที่เป็นคนไทยติดเหรียญกาล่าที่ยี่สิบเอ็ดบาท นะฮะจริงๆเขาบอกว่าซื้อถัวมาจนตอนนี้เนี่ยประมาณอยู่ที่ราวๆประมาณห้าบาทผมก็เลยบอกว่าสถิติเนี่ยนะฮะอังคารต้องศุกร์เนี่ยมันขึ้นไม่ถึงยี่สิบนะพอครั้งครั้งไอ้ที่มันขึ้นเนี่ยนะฮะในวันที่สองธันวาคมไอ้ที่มันขึ้นไปยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์เนี่ยนะเพราะมันมีคนไทยติดดอยกาล่าตรงนี้เยอะ แล้วก็ถามมันจะมีคนติดดอยกาล่านะติดดอยด็อกนะแต่ก็ใช้วิธีการซื้อถั่วนะฮะแล้วก็หารต้นทุนลงมาว่าเหลือเท่าไหร่ คือผมจะบอกงี้ไอ้ขึ้นไอ้ขึ้นในในวันที่สองธันวาเอ่อสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ มันขึ้นไปยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์นะฮะไอ้รอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่อังคารต้องศุกร์มันเป็นดาวพฤหัสต้องอาทิตย์ มันจะไม่ได้เกิดช่วงนี้ฮะดาวพฤหัสต้องอาทิตย์เนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเออจะอยู่ในช่วงวันที่ยี่สิบตุลาหกเก้า นะยี่สิบตุลาหกเก้าถึงสิบสามพฤษภาเจ็ดสิบมั้งประมาณนี้แหละนะฮะก็แปลว่าหลังยี่สิบตุลาหกเก้าอ่ะถึงจะได้เห็นเอ่อคล้ายๆกันกับอีรอบนี้นะแต่นะฮะจะบอกอย่างนี้ฮะ เออถ้าเกิดหวังเร็วๆนี้เนี่ยไอ้สอง สองบาทเนี่ยก็พอหวังได้นะเพราะว่าการขึ้นในรอบวันที่สิบสี่มีนาปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยนะฮะ เออขึ้นไปสองบาทห้าสิบเก้าสตางค์แล้วก็ขึ้นในวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยสองบาทกับห้าสตางค์ ไอ้ช่วงที่มันพุ่งไปสองบาทเอาเรามาดูพุ่งห้าอ่ายี่สิบเอ็ดบาทก่อนนะตอนนั้นเขาได้เกณฑ์ดาวพฤหัสต้องอาทิตย์นะฮะยังใช้ดวงเดิมอยู่นะฮะเพราะว่าหลังจากที่ ยังใช้ดวงเดิมเพราะว่าไอ้พุ่งรอบหลังก็ยังดวงเดิมอยู่นะคือมันเหมือนเป็นดวงที่มันเป็นประทับทรงแล้วอะนะฮะจะมีเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองก็เรื่องของเขาอะแต่จะบอกอย่างนี้ฮะว่า ถ้าเกิดไอ้เวอร์ชั่นสองเนี่ยนะฮะมันขึ้นสอดคล้องราคามันดันผ่าไปขึ้นดวงแรกก็คงต้องเอาดวงแรกอะเพราะไอ้ราคาสองบาทกับห้าสตางค์เนี่ยมันขึ้นตามดวงแรกมันไม่ได้ขึ้นตามดวงสองนะ เออคืออย่างนี้นะฮะเวลาสสอบทานใช้ง่ายๆเลยนะวันที่สิบเอ็ดกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามอันนี้ผมดูจากบล็อกนะ เออวันที่มันขึ้นเนี่ยคือวันที่สองธันวาปีสองพันยี่สิบเอ็ดขึ้นไปนะฮะยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์นะฮะพอเราเช็คดวงเนี่ยดาวพฤหัสเล็งอาทิตย์เห็นไหมเกิดราศีสิงห์ใช่ไหมดาวพฤหัสเป็นอะไรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะ A บวกนะฮะมันก็เลยกระแสมันก็เลยแรงหน่อยแต่ขึ้นแล้วลงเลยเพราะว่าเสามันเล็งศุกร์นะฮะไอ้ไอ้เกณฑ์ลักษณะพวกนี้เขาเรียกว่าเกณฑ์ขึ้นแล้วลงนะเออแต่ถ้ามันขึ้นแล้วมันยืนเนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจ เอาเรามาดูนะฮะเกณฑ์อังคารต้องศุกร์ในรอบที่แล้วก็คือรอบวันที่สิบสี่มีนาปีสองพันยี่สิบสี่ขึ้นไปสองบาทห้าสิบเก้าสตางค์อังคารต้องศุกร์นะอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคนะอังคารเนี่ยเล็งเห็นไหมอันนี้สามารถสอบทานได้ฮะเอาวันที่สิบเอ็ดกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามผูกดวงให้ถูกด้วยนะใช้ระบบสุริยาตนะฮะปฏิทินระบบสุริยาตบางคนใช้นิรยวิธีเนี่ยบางทีมันก็ผลิตนะฮะเพราะปฏิทินมันตัดเวลาไม่เหมือนกัน เออ ถ้าเช็คเนี่ยวันที่หนึ่งมีนาหรือวันที่สิบสี่มีนาเนี่ยอังคารเนี่ยเห็นไหมเลขสามเนี่ยมันเล็งศุกร์อยู่ตรงนี้เห็นไหมมันเล็งกันนะ มันขึ้นไปสองบาทห้า ห้าสิบเก้าเห็นไหมเล็งศุกร์นะฮะขึ้นไปสองบาทห้าสิบเก้า แล้วอีกรอบหนึ่งฮะวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะขึ้นจริงๆในวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่ก็สองห้าหกเจ็ดนั่นแหละนะฮะขึ้นไปสองบาทห้าสตางค์อังคารต้องศุกร์เห็นไหม เออ คุณจะบอกว่าบังเอิญเหรอนะบังเอิญถึงสามครั้งเลยเหรอ <laughs> ก็ไม่รู้นะเออถ้าเกณฑ์ดวงมันมันผิดเนี่ยนะฮะมันบังเอิญสามครั้งแต่ถามว่ามันมีผิดไหมมันก็มีอ่ะเช่นดวงผมในดาวพฤหัสต้องอาทิตย์รอบที่แล้วไม่ได้ใช่ไหมเออก็ต้องลุ้นนะฮะว่ารอบนี้จะได้ไหมผมก็เล็งกาล่าอยู่เหมือนกันนะว่ากาล่าเนี่ยตอนนี้อังคารมันมาต้องศุกร์นะฮะมันอยู่ในในภพตรงกันข้ามเนี่ยเหมือนรอบนี้เลย ตอนนี้อังคารมันอยู่ราศีมังกรเล็งตรงเนี้ยผมก็เลยมองว่าเออสถิติเก่ามันเคยมีแล้วมันขึ้นเดือนมีนาเหมือนกันด้วยนะ เออมันขึ้นมันขึ้นช่วง คิว หนึ่งนะฮะเออแต่อังคารต้องศุกร์เนี่ยจะจบในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะฮะยี่สิบสองกุมภาพันธ์เนี่ยจะจบ แต่หลายคนก็บอกว่าลูน่าเนี่ยขึ้นเอาวันสุดท้าย ไอ้ลูน่าที่พุ่งพุ่งพุ่งเพราะเสื้อตัวเดียวเนี่ยขึ้นในวันสุดท้ายลงเป็นวรรคเป็นเวรนะพุ่งอยู่ สองสาม วันในวันสุดท้ายฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องดูจังหวะกราฟราคาให้ดีนะไม่รู้ว่ามันจะลงไปเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆเนี่ยลูน่าเคยพุ่งนะวันสุดท้ายเออหลายคนรู้ใช่ไหมฮะเพราะว่าผมสอนวิธีดูดูเป็นนะฮะ อ่าลูน่าพุ่งวันสุดท้ายนะแต่ไอตัวกาล่าเนี่ยก็ดูเอาจะพุ่งจะพุ่งช่วงไหนจะแต่ที่ deadline คือวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ปีนี้นะฮะคือปีหกเก้านะอ่ะลุ้นกันฮะสำหรับคนที่เป็นคนไทยซื้อกาล่านะฮะอยู่ใน Bitkub นะแต่ถ้าจะถามว่าบอกว่าจะหลุดดอยที่ยี่สิบกว่าบาทเนี่ยผมว่าต้องรอถึงนะฮะปีสิ้นปีหกเก้าถึงปีเจ็ดสิบนู่นแหละนะฮะก็คือวันที่ยี่สิบตุลาหกเก้าถึงวันที่สิบสามนะฮะเออพฤศจิกายนปีหกสิบหรือเปล่าเจ็ดสิบหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะอันนี้ผมกะโดยประมาณนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะ Exchange ของพี่จัสตินซันเนี่ยก็โพสต์นะเหรียญมีมบ่อยครั้งผมก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยจัสตินซันอย่าลืมนะจัสตินซันเนี่ยเป็นคนวงในนะเป็นคนที่รู้จักกับครอบครัวทรัมป์นะฮะเขาก็โพสต์รูปพวกนี้บ่อยนะแต่เขาก็โพสต์มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแหละแต่ก็ยังไม่ขึ้นนะรอบนี้ก็โพสต์อีกนะพวกเหรียญมีมต่างๆก็ต้องดูกันไปฮะว่าจะขึ้นจริงดังว่าไหมนะฮะส่วนคนที่ ไอ คิว นะสูงสุดอัจฉริยะที่สุดในโลกเนี่ย คืออย่าบอกว่าใครผิดใครถูกเลยถ้าถูกก็คือ คนคนคนที่ลงทุนเนี่ยจะนิสัยแบบนี้ เวลาถูกเนี่ยเราก็โอ้ดีใจเวลาเวลาไม่ถูกเราก็มักจะแช่งนะฮะหรือบางทีก็ด่าคือมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะผมก็ไม่ได้ว่าเขานะ คือผมกำลังจะบอกอย่างนี้กำลังจะบอกว่าการที่เขาบอกเนี่ยเขาก็วิเคราะห์จากข้อเท็จจริงนะฮะการจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนคุมเกม ไอ้ pattern เนี่ยมันเหมือนจะขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงตามที่คนที่ ไอ คิว ไอ้สองร้อยเจ็ดสิบหก พูดนั่นแหละ แต่เผอิญว่ามันมีวาฬตัวหนึ่งอ่ะนะฮะที่ถือ สิบสอง ปี สิบสาม ปีโอนเข้ามาขายนะพอโอนเข้ามาขายปั๊บเนี่ยมันก็ลงกราฟมันก็หักหัวคือตอนนี้คนคุมเกมเนี่ยไม่ใช่รายย่อยนะคนคุมเกมคือวาฬนะฮะแล้ววาฬตัวนี้เนี่ยต้องการอยากจะเก็บของนะจนกว่าจะสะสมแก่ใจนะเขาคงมีเป้าหมายจะเก็บให้ถึง หกแสน เลยหรือเปล่าเพราะได้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แล้วนี่นะฮะยังขาดอีกประมาณ สองแสน กว่านะไอ้ สองหมื่น กว่าเหรียญนะถ้าเกิดเก็บครบ หกแสน แล้วอาจจะไปก็ได้ใครจะไปรู้นะก็ต้องดูกันไปแต่จะบอกว่าอย่างเงี้ยมันไม่มีใครมีผิดมีถูกหรอกมันอยู่ที่นะฮะพยากรณ์แล้วเนี่ยเป็นไปตามพยากรณ์หรือไม่นะฮะเขาก็พยากรณ์เนี่ยมา สองสาม รอบแล้วนะฮะขนาดคนที่ขายทองมาซื้อบิตคอยน์คุณไหมอะไรอ่ะ เขาก็ยังผิดเลยแล้วเขาก็ติดดอยอยู่ตอนนี้นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกทุกคนเนี่ยต้องกล้าลงทุนแล้วก็กล้ายอมรับความเสี่ยงนะเพราะว่าก็อย่างที่บอก stable coin ส่วน Ripple นะฮะของ Ripple เนี่ยก็พุ่งไม่ยั้งนะแต่ราคาไม่ขึ้นนะอีกอันนึงฮะทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะเว็บเทรดนะฮะกระดานฟิวเจอร์นะฮะแสดงผลผิดพลาดทำให้ล้างพอร์ตยับนะฮะตายหมู่ยกแก๊ง ไอ้นี่มันเคยเกิดขึ้นใน Binance มารอบนึงแล้วนะนี่มาเกิดขึ้นในกระดานนะเหมือนจงใจบอกว่าไม่รู้นะคุณต้องไปดูเอานะฮะ ส่วนทรัมป์ฮะ ผมก็เบื่อเหลือเกินนะฮะเออ แกเหมือนจะทำให้ตัวเองแพ้เลือกตั้งอะนะ ยิ่งทำก็ยิ่งแพ้นะผมว่านะดูทรงแล้วเนี่ยผมเห็นคนโห่แล้วผมก็รู้สึกเสียวสันหลังว่าแกจะแพ้เลือกตั้งถ้าเกิดแกแพ้เลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยแกโดนฟ้องยับเลยนะเนี่ยแล้วโศกนาฏกรรมหลังจากแกลงรับตำแหน่งนี้แกจะ แกจะแกจะได้อยู่สุขสบายหรือเปล่าผมยังสงสัยอยู่เนี่ยนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าแกเหมือนเหมือนไม่เหมือนไม่จำอ่ะเออเหมือนไม่จำอ่ะ ครั้งก่อนเนี่ยก็ทำเละเทะอย่างเงี้ยจะมาปั้นคะแนนเสียงใกล้ๆคืออย่างงี้ทำเนี่ยเขาก็ทำเละเทะมาก่อนใช่ไหมฮะพอหลังจากที่จะเลือกตั้งใช่ไหมฮะแกก็แจกเงินโดยเช็คนะฮะบอกว่าเป็นเงินจากประธานาธิบดี แต่แจกเงินมันก็ไม่ช่วยนะฮะเพราะว่าแกทำให้คนมันมีภาพจำที่ไม่ดีไงฉะนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเอาบทเรียนจากครั้งที่แล้วมามาเรียนรู้หน้านะผมก็ว่าไปนะฮะ มันก็น่าว่าอยู่หรอกนะฮะอ่ะก็ว่ากันไปนะส่วนทำอีกเรื่องนึงฮะเหรียญรากมะม่วง คืออันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะเหรียญนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็ขึ้นแต่ผมก็ไม่ได้ดูนะ คือมันก็รากมะม่วงมาสี่ปีอะนะฮะแต่อยู่ดีๆมันก็โฟโม่เห็นไหมบทมันจะโฟโม่ก็โฟโม่ฉะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยนะฮะถ้าการราคามันออกข้างอย่างเงี้ยนะ บางทีเราก็ควรพิจารณาที่เออ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งมันก็พุ่งแบบเนี้ยอย่างน้อยเนี่ยนะมันก็ลงไม่ต่ำไปกว่าไอ้ที่มันออกข้างเนี่ยมันก็ลงอยู่เงี้ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันก็เป็นเวลาที่เราให้ได้ ดี ซี เอ ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหมิ่นประมาทไอ้เหรียญที่มันมันเขาเรียกรากมะม่วงอะนะฮะบทมันจะ FOMO เนี่ยมันก็พุ่งวันเดียวสองวันอ่ะคุณดูนะมันออกเขาบอกว่ามันออกข้างมาสี่ปีใช่ไหมมัน FOMO วันเดียว ห้าเอ็กซ์ เนี่ยภายใน week เดียวมันก็เหมือนลูน่าก็ไม่รู้ว่าเริ่มปั่นเหรียญเล็กก่อนหรือเปล่านะก็ดูกันไป อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะฮะวาฬที่ถือนะสิบสามปีได้มีการโอนนะฮะย้ายกระเป๋าแต่ไม่รู้ขายหรือเปล่านะก็ต้องดูนะฮะแล้วโอนเนี่ยนะฮะเออรู้สึกว่าเป็นเงินเนี่ยเขาซื้อไว้เนี่ยนะฮะบิตคอยน์เมื่อสิบสามปีที่แล้วเหรียญละเจ็ดดอลลาร์ นะเขามาขายนะเวลานี้ฟันเงินเข้าไปแปดเอ่อแปดสิบสี่ล้านบาทดอลลาร์นะแปดสิบสี่ล้าน ซื้อไว้นะฮะด้วยเงินนะสิบเจ็ด นะเออเจ็ดนะเจ็ดดอลลาร์นะณเวลานั้นโตขึ้นนะหนึ่งร้อยเออหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เออนี่แหละคือการเก็บเอาไว้ถึงสิบสามปีเปลี่ยนชีวิต อันเนี้ยเก็บแล้วเปลี่ยนชีวิตนะแต่ของเราเนี่ยบอกว่าสี่ปีบอกโอ้ยจะตายแล้วนี่เขาสิบสามปีนะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราต้องรอตามนั้นไหมคืออย่างนี้ เหรียญใหญ่เนี่ยนะมันก็มันก็เสี่ยงน้อยแต่มันไม่โตจนเปลี่ยนชีวิตมันได้เงินอย่างที่ผมเคยบอกอ่ะผมเคยซื้อบิตคอยน์นะในช่วงที่ลง หมื่นหกพัน ไว้หมื่นหนึ่งมันโตขึ้นไม่เท่าไหร่อ่ะพอขายเสร็จแล้วผมก็มาเข้าเหรียญเล็กไอเหรียญเล็กมันหลาย X ไงมันโตขึ้นกว่าแต่มันก็มีอยู่แบบอย่างที่บอกนะฮะ High Risk High Return ถ้าเกิดคุณเสี่ยงสูงคุณก็ได้ผลตอบแทนสูงคุณเสี่ยงต่ำคุณก็ได้ผลตอบแทนต่ำมันก็เป็นสัจธรรมตามนั้นนะฮะก็ต้องดูกันไปอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์นะฮะไอ้ดักนะเออกับกับกาบไม่รู้เป็ดหรือเปล่านะฮะก็ มา run อยู่ใน chain ของ Chainlink นะฮะก็เลยทำให้ FOMO นะ อันนี้ก็ว่ากันไปฮะ เอ ไอ แนะวันซื้อ Bitcoin อันนี้ก็เป็นการให้ตัว เอ ไอ พยากรณ์นะฮะแต่ เอ ไอ บางทีก็คาดการผิดได้นะส่วนราคาทองพุ่งไป เจ็ดหมื่น แล้วตอนนี้นะฮะทำ all time high ใหม่ผมก็เลยมองไงว่าทรัมป์เนี่ยปั่นทองอย่างเดียว สังเกตดูสิแกให้ข่าวเนี่ยทองวิ่งอย่างเดียวเลย เดี๋ยววิ่งขึ้นเดี๋ยววิ่งขึ้นผมไม่รู้ว่าแผนแกเนี่ยจะตั้งใจปั่นทองให้ถึง ห้าพัน หรือเปล่า เพราะตอนนี้เนี่ยนะฮะมาสี่ สี่พันเจ็ดร้อย แล้ว แต่ผมกลัวอย่างนี้พอทุกคนเห็น สี่พันเจ็ดร้อย เนี่ยทุกคนจะบอกว่า อะไรนะมันจะไป ห้าพัน แน่นอนเลยมันขาดอีกแค่สามร้อยดอลลาร์เอง แต่พอก่อนจะไปถึง ห้าพัน เนี่ยนะฮะทุกคนตั้งใจ ห้าพัน ใช่ไหม แต่เขาอาจจะไปก่อน ห้าพัน ก็คือ สี่พันเก้าร้อย นะอย่างนั้นก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยดูกันไปว่าทรงของทองคำนี่จะไปขนาดไหนเมื่อไหร่ที่ทองคำยังไม่ทุบไม่ทุบนะฮะบิตคอยน์ก็ยังไม่ขึ้นเพราะทุกสถิติเนี่ยทองคำต้องถูกทุบก่อนนะฮะทุบใหญ่ก่อนบิตคอยน์ถึงจะขึ้นเงินมันถึงจะ move นะแต่ตอนนี้เนี่ยคนมันไปเล่นทองคำกันนะรู้สึกว่าจะขายบิตคอยน์ไปเล่นทองคำกันนะเพราะทองคำขึ้นอย่างเดียวเลยนะก็ดูกันไปนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะ มีการคาดการณ์ว่าถ้าเกิดแพ้การเลือกตั้งถูกฟ้องแน่ ก็ พูดประโยคเดียวนะสมควรนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนที่สนับสนุนทรัมป์เริ่มเบื่อนะฮะขนาดผมเองผมยังเบื่อเลยเริ่มเบื่อเริ่มเบื่อแกแล้วนะฮะเพราะเมื่อไหร่ที่คนเริ่มเบื่อเนี่ยนะคะแนนนิยมแกจะเริ่มตกขนาดคนต่างประเทศยังเริ่มเบื่อกันแล้วคนในประเทศไม่เบื่อกันเลยนะฮะก็น่าคิดอยู่พอสมควรอ่ะก็แล้วแต่เวรแต่กรรมฮะนะทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะฮะกรรมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็ฝากไว้แต่เท่านั้นฮะสวัสดีปู่ทำนะคืนนี้ต้องลุ้นกันว่าศาลจะเลื่อนไหมนะฮะเพราะว่าผมขี้เกียจให้ข่าวนะฮะศาลฎีกาเอ่อเกี่ยวข้องกับภาษีทำเพราะอะไรเพราะเลื่อนบ่อยเลื่อนจนคนรู้สึกไม่อยากจะตามนะฮะแต่ถ้าวันนี้ประกาศคำตัดสินเนี่ยนะฮะ ก็ก็ดูแรงเหวี่ยงกันหน่อยนะฮะเพราะตลาดเนี่ยอาจจะสะใจเพราะทำแพ้ก็ได้นะก็ต้องรอลุ้นกันไปก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ